เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ขอคืนความสุขให้เธอประชาชน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่าน ในช่วงที่ผ่านมานั้นหวังว่าทุกท่านคงได้มีโอกาสไปพักผ่อนทำบุญเข้าวัด เดินทางท่องเที่ยวและมีความสุขในห่วงวันหยุดเทศกาลที่ผ่านมานะครับ ผมขอชื่นชมพ่อแม่พี่น้องที่มีความตั้งใจที่จะทำความดีต่างๆในห่วงเข้าพรรษา ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ เข้าวัดงดการดื่มสุราลดการบริโภคเนื้อสัตว์ต่างๆ ผมขอขอบคุณข้าราชการทหารตำรวจ เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครทุกท่านที่ได้เสียสละเวลาพักผ่อน มาทำงานอย่างต่อเนื่องในห่วงวันหยุดที่ผ่านมานะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อเร่งจะเดินหน้าแก้ปัญหาต่างๆที่เป็นความเดือดร้อน และเป็นความคาดหวังของประชาชน การพัฒนาประเทศในด้านต่างๆนั้นจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วน ที่ต้องช่วยกันทุ่มเทแรงกายแรงใจกำลังความคิดสติปัญญานะครับเพื่อประโยชน์สุขของคนไทย ทุกคนอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม และในห้วงเวลานี้นับว่าเป็นเวลาที่มีความสำคัญยิ่งที่พวกเราคนไทยทุกคน ได้หล่อหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวและร่วมกันปฏิรูปประเทศ เพื่อความก้าวหน้าและยั่งยืนสืบไปในอนาคต วันนี้ผมมีเรื่องเรียนให้พี่น้องทราบ และขอความร่วมมือเพื่อที่เราจะได้ก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างพร้อมเพรียงกันดังนี้นะครับ สำหรับในเรื่องของสถานการณ์ต่างประเทศนั้นก็อยากให้มิตรประเทศทั้งหลาย ได้ร่วมกับเราในการปฏิรูปประเทศในครั้งนี้ ซึ่งจะเป็นหนทางที่จะนำไปสู่อนาคต เพื่อความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนตลอดไป สำหรับในเรื่องการชี้แจงเหตุผลและความชอบธรรมในการควบคุมอำนาจของคอสอชอในครั้งนี้นั้น ผมทราบดีไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมาตรฐานนานาชาตินั้น ได้ถือเรื่องสิทธิมนุษยชนและระบอบประชาธิปไตยที่มาจากการเลือกตั้ง ซึ่งใช้อยู่ในโลกตะวันตกและอื่นๆตลอดห้วงศตวรรษที่ผ่านมานั้นถือเป็นเรื่องปกติของการอยู่ร่วมกัน และระบอบประชาธิปไตยเป็นระบอบที่ทุกคนคิดว่าเป็นระบอบที่ดีที่สุด คราวนี้จะเห็นว่าเป็นช่วงเวลาที่ไทยจะพยายามกลับมาสร้างพื้นฐาน ความเป็นประชาธิปไตยที่มั่นคงซึ่งน่าจะทำให้ความสัมพันธ์ในฐานะหุ้นส่วนแนวร่วมกับนานาชาตินั้น ให้มีความยั่งยืนและเป็นประโยชน์ร่วมกันมากยิ่งขึ้น ที่ผ่านมาในอดีตนั้นอาจจะถือได้ว่าเป็นความบกพร่องของประชาธิปไตยในไทย ก็คือสภาพการไม่เคารพต่อหลักพื้นฐานประชาธิปไตยอันได้แก่ การเคารพกฎหมายความเสมอภาคธรรมาภิบาล การรักษาระบบดุลและคานอำนาจซึ่งกันและกัน ทางอำนาจบริหารนิติบัญญัติและตุลาการ สิ่งที่เป็นปัญหาก่อน ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมานั้นได้แก่การติดค้างการจ่ายเงินจำนำค่าข้าว การบาดเจ็บล้มตายของประชาชนผู้บริสุทธิ์จากอาวุธสงคราม การบริหารราชการแผ่นดินโดยรัฐบาลรักษาการซึ่งไม่มีอำนาจเต็ม ทำให้การใช้จ่ายงบประมาณปี ห้าเจ็ด และการจัดทำงบประมาณปี ห้าแปด นั้นกระทำได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพ ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาใหญ่หลวงใน ระยะต่อไปนะครับ ในเรื่องของการเจรจาเพื่อสร้างความปรองดอง และการเลือกตั้งในห่วงที่ผ่านมานั้นก็ไม่สามารถกระทำได้ ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยินยอมลดข้อเรียกร้องซึ่งกันและกัน โดยเชื่อว่า ฝ่ายตนเองนั้นถูก หรืออีกฝ่ายหนึ่งนั้นผิดนะครับ ทั้งภาคธุรกิจนักวิชาการและบุคคลที่เกี่ยวข้องมากมายก็พยายามที่จะหาทางออก โดยการประนีประนอมมาอย่างต่อเนื่อง ใช้วิธีการอันสันติวิธี แต่มันก็ติดขัดนะครับ ถูกล็อกด้วยข้อกฎหมายต่างๆ ทำให้อาจจะเกิดการจลาจล และสงครามกลางเมืองมีแนวโน้มที่จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ ในส่วนของกองทัพนั้นได้ติดตามสถานการณ์มาอย่างต่อเนื่อง ก็มีความจำเป็นต้องเข้ามาแก้ไข สถานการณ์ดังกล่าวให้ได้โดยเร็ว สิ่งแรกที่กระทำได้ก็คือการยุติการใช้ความรุนแรงต่อกัน ยุติการประท้วงที่มีมาอยู่อย่างยาวนานได้ทันท่วงที หลีกเลี่ยงสถานการณ์นองเลือด สงครามกลางเมืองไว้ได้ ปัญหาต่างๆได้รับการคลี่คลายลงได้โดย เร็ว และลดความเดือดร้อนของประชาชนลงได้ เรานั้นก็คือคสช.นะครับ ไม่ต้องการคำชมเชย เราทำเพื่อปลดล็อกออกจากหนทางที่ติดตัน ไร้สภาพ การบริหารประเทศ ที่ไม่มีประสิทธิภาพเป็นมาอย่างยาวนานกว่า หก เดือน ทั้งนี้สิ่งที่เรากระทำไปนั้นไม่สูญเสียชีวิตคนไทย อีกเลย นั่นเป็นสิ่งที่เราต้องการนะครับ วันนี้ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่คนไทยและมิตรประเทศ ทุกประเทศจะได้ช่วยกันมองไปสู่อนาคต และหาทางหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างที่เกิดเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่ามามาในอดีต ในการเป็นประชาธิปไตยของประเทศไทย มิตรประเทศเหล่านั้นคงไม่ปฏิเสธว่าไทยนั้นมีสถานะเป็นหุ้นส่วนสำคัญของมหาอำนาจต่างๆในโลก เป็นพันธมิตรที่เก่าแก่ที่สุดของสหรัฐในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และอีกหลายประเทศในชาติตะวันตก กรุงเทพเป็นที่ตั้งของสำนักงานสหประชาชาติ ประจำเอเชียแปซิฟิก ที่ตั้งของสำนักงานภูมิภาคขององค์กรระหว่างประเทศ และมีจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อินเดีย ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์เป็นสมาชิก นอกจากนั้นยังเป็นหุ้นส่วนความร่วมมืออีกมากมาย ทั้งในระดับภูมิภาคและนานาชาติในหลายมิติ ในสามเสาหลักก็คือด้านความมั่นคง เศรษฐกิจและสังคมจิตวิทยา ตลอดจนความร่วมมือช่วยเหลือป้องกันและเยียวยาภัยพิบัติและสิ่งแวดล้อม ร่วมปฏิบัติการสันติภาพโลกมาอย่างยาวนานและต่อเนื่อง ประเทศไทยนั้นมีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับแรกๆของอาเซียน ไทยมีส่วนสร้างให้เกิดฐานการผลิตและการบริการการลงทุนร่วมหลายต่อหลายแห่ง ไทยมีบทบาทหลักในการก่อตั้งอาเซียนและการประชุมความร่วมมือแห่งเอเชีย หรือที่เรียกว่า เอ ซี ดี นะครับซึ่งมีประเทศในเอเชียกว่า สามสิบ ประเทศเป็นสมาชิก และไทยมีบทบาทเป็นสมาชิกที่แข็งขันของเอเปก และอาเซมนะครับของเอเชียยุโรปนะครับและในการประชุมเชิงบวกของ อี เอ เอส คือประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออก ที่ทั้งสหรัฐและออสเตรเลียเป็นสมาชิก เราได้เข้าสู่การเจรจาตามที่สหรัฐได้เชื้อเชิญในเวที ที พี พี คือหุ้นส่วนความร่วมมือแห่งแปซิฟิกแล้วก็เป็นสมาชิกที่แข็งขันของ อาร์ ซี อี พี นะครับคือความร่วมมือเศรษฐกิจภูมิภาคอาเซียน และกำลังจะเป็นเวที เอ อี ซี ในภูมิภาค สิบ ชาติอาเซียน ในอนาคต ดังนั้นเราควรจะต้องร่วมมือกันดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อประโยชน์ร่วมกันอย่างแท้จริงในอนาคต การที่คสช.เข้ามาจัดระเบียบต่างๆเหล่านี้นั้น เพื่อให้เกิดความยั่งยืนเพราะนั้นก็ไม่น่าที่จะทำให้ความจริงแห่งพื้นฐานทางเศรษฐกิจต้องเปลี่ยนแปลงไป หรือมีผลกระทบต่อโอกาสของประเทศไทยที่มีต่ออาเซียนและประชาคมโลก ในการที่จะก้าวต่อไปเพื่อความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในอนาคตอย่างยั่งยืน เราไม่อยากให้มิตรประเทศจำกัดบทบาทเชิงสร้างสรรค์ของทหารหรือคสช.ในเวลานี้ โดยขอให้ไทยยังคงมีส่วนร่วมในเวทีนานาชาติต่อไปซึ่งน่าจะเป็นผลดีต่อมิตรประเทศมากกว่าเดิม ในส่วนของกิจการในประเทศนั้นคนไทยต่างมีความหวังที่จะเห็นอนาคตที่ดีของประเทศ ได้รับประโยชน์อย่างทั่วถึงไม่เฉพาะกลุ่มหนึ่งกลุ่มใด หวังคืนสู่ระบอบประชาธิปไตยที่เข้มแข็งขึ้น มีระบบคุ้มครองหลักนิติธรรมนิติรัฐที่เหมาะสม ประชาชนมีส่วนร่วมในกระบวนการตัดสินใจอย่างแท้จริงมีการตรวจสอบ ความโปร่งใสที่มีประสิทธิภาพโดยให้กระบวนการปฏิรูปเข้ามามีส่วนช่วยแก้ไขสิ่งที่เราล้มเหลวมาในอดีต และวางพื้นฐานในการพัฒนาสิ่งดีๆใหม่ๆสำหรับประเทศในอนาคตอย่างยั่งยืน การที่จะวัดคำว่าประชาธิปไตยน่าจะมากกว่าการดูการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นหรือไม่เท่านั้น ควรวัดว่าการเลือกตั้งแล้วจะทำให้เกิดอะไรได้อะไร กับประชาชนอย่างยั่งยืนมากกว่านะครับ การปฏิรูปในระยะต่อไปนั้นเราจะเน้นในเรื่องของการปฏิรูปทางการเมืองการต่อต้านการคอร์รัปชัน ระบบธรรมาภิบาลมีความโปร่งใสที่ชัดเจนมีกฎหมายที่ศักดิ์สิทธิ์มีการถ่วงดุลและคานอำนาจของรัฐบาลอย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพตลอดจนการปฏิรูปในทุกๆด้าน นะครับที่เคยเรียนไปแล้วทั้ง สิบเอ็ด ด้าน สิ่งต่างๆเหล่านี้น่าจะทำให้มิตรประเทศพอใจ ในยามนี้อยากให้สนับสนุนการทำงานของคสช.ให้ไทยได้เป็นชาติที่มีประชาธิปไตยที่มีประสิทธิภาพมีพื้นที่อีกมากมายนะครับที่มิตรประเทศจะให้ความช่วยเหลือร่วมมือแลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดเห็น และเอื้อเฟื้อจากประสบการณ์ของท่าน ที่มีอยู่ในปัจจุบันในฐานะหุ้นส่วนและมหามิตร ในการปฏิรูปนั้นต้องอาศัยคนไทยที่เข้าใจและสนับสนุนเป็นอย่างมาก ในฐานะที่เป็นเจ้าของประเทศทั้งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ก็ควรจะเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการปฏิรูป เราก็ไม่อยากทิ้งใครไว้นะครับ เพราะเราคือคนไทยด้วยกันทั้งสิ้น คำว่าประชาธิปไตยทุกประเทศที่มีอยู่ในปัจจุบันนั้น ต่าง แต่ละประเทศก็ได้ผ่านปัญหาผ่านเหตุการณ์ร้ายแรงต่างๆมามากมาย ต่างทดสอบกันด้วยกาลเวลา วันนี้ หากเราช่วยกันตั้งเสาหลักแห่งประชาธิปไตยของไทยให้มั่นคง ย่อมจะดีกว่าการวิพากษ์วิจารณ์แต่เพียงอย่างเดียว โดยเฉพาะการเรียกร้องแต่เพียงการเลือกตั้งให้ได้โดยเร็ว เราได้ผ่านการลองผิดลองถูก คิดผิดคิดถูกมาหลายปีหลายครั้ง หากเราทำสำเร็จเราก็จะเป็นประชาธิปไตยที่เป็นประโยชน์กับคนไทยและมิตรประเทศอย่างสมบูรณ์และยั่งยืน สุดท้ายนี้ขอเวลากับคนไทยกับมิตรประเทศในการสร้างหนทาง ที่จะเดินไปข้างหน้าร่วมกัน ขอให้ทุกประเทศได้ร่วมเคียงข้างกับคนไทย ในการสร้างสรรค์สภาพประเทศที่เต็มไปด้วยความหวัง และความมีเสถียรภาพในประเทศ และเพื่อเสถียรภาพของอนาคตความมั่นคงทั้งภูมิภาคและประชาคมโลกอย่างยั่งยืนตลอดไป กรณีสำหรับผู้ที่เห็นต่างจากคสช.นะครับ ก็ไม่อยากให้ทุกคนมองข้าม การต่อสู้เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยโดยลืมนึกถึงความปลอดภัย การทุจริตคอร์รัปชัน การบริหารงานที่ผิดพลาด และคิดถึงความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น เพื่อให้ได้ประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์ บางครั้งอาจจะเร่งด่วนเกินไป ที่จะคัดค้านไม่เห็นด้วย โดยเฉพาะยิ่งเมื่อกองทัพเข้ามาเกี่ยวพันกับการเมือง ขอให้ช่วยเปิดใจรับรู้ต่อความเป็นจริงของเหตุการณ์ และสภาวะแวดล้อมที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา ว่าไทยนั้นจะก้าวไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ได้อย่างไร สำหรับมิตรประเทศและแนวร่วมต่างชาติก็อยากให้สังเกตถึงการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ในทางที่ดีขึ้น หลังวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา หากจะกรุณาไม่เร่งโจมตีเราตามแบบของประชาธิปไตยโลกในปัจจุบันนะครับ ในเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้น คงต้องคำนึงถึงสัตว์ป่าด้วยนะครับ เราต้องพยายามอย่างเต็มที่ที่จะแก้ปัญหาให้ลุล่วง มีปัญหาที่เกี่ยวข้องอยู่หลายมิติด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสภาวะแวดล้อมของไทยอาจจะต่างกับต่างประเทศอยู่บ้าง บางอย่างก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงประยุกต์ให้เข้ากับคนไทยประเทศไทย สิ่งสำคัญประการแรกที่เราต้องคำนึงถึงคือเราจำเป็นต้องดูแลคนไทยให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นก่อนในลำดับแรก ปัญหาด้านอื่นๆก็จะลดลงไปนะครับ ในเรื่องของการสื่อสารและระบบโทรคมนาคมของไทยนั้น เท่าที่ทราบในขณะนี้ยังไม่มีความมั่นคงทันสมัยที่เพียงพอจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนการบริหารกิจการขององค์กรของรัฐให้สามารถรองรับการใช้คลื่นความถี่ โดยมีการบริหารจัดการที่ดีเพื่อจะมุ่งไปสู่การบริการกับประชาชนอย่างแท้จริงขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นการศึกษาหาวิธีการที่ดีที่สุดในระยะต่อไป ในเรื่องของการปรับปรุงภาษีทั้งระบบนั้นกำลังอยู่ในขั้นการศึกษาและหาวิธีการ เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับผู้ที่เสียภาษีทั้งนิติบุคคลผู้ประกอบการและอื่นๆอีกมากเพื่อเป็นการยกระดับให้คนไทยทุกคนมีรายได้ที่ดีขึ้น รัฐสามารถดูแลเรื่องสวัสดิการของคนไทยได้อย่างเป็นธรรมได้ทั่วถึง เรื่องพลังงานทั้งน้ำมันแก๊สไฟฟ้าพลังงานทดแทนและอื่นๆก็ยังอยู่ในขั้นของการศึกษาเพื่อนำไปสู่การปฏิรูปให้เกิดความมั่นคงด้านพลังงานโดยเร็วที่สุดปัจจุบันเราได้ดำเนินการในมาตรการชั่วคราวไปหลายเรื่องด้วยกันนะครับทุกท่านคงทราบดี ในเรื่องรัฐวิสาหกิจมีรัฐวิสาหกิจหลายแห่งซึ่งยังไม่สามารถจะดูแลตัวเองได้ และให้การบริการประชาชนได้อย่างไม่เต็มรูปแบบไม่ทั่วถึงเช่นรถไฟโทรคมนาคมการขนส่งทางบกทางอากาศทางน้ำคราวนี้อยู่ในขั้นการดำเนินการนะครับ ทั้งในเรื่องของการ ศึกษาหาข้อมูลเพื่อจะฟื้นฟูกิจการเหล่านั้นให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริงกับประชาชน เรื่องเศรษฐกิจธุรกิจการนำเข้าส่งออกมีหลายอย่างที่พันธสัญญาหรือข้อตกลงกับต่างประเทศนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปเราเองก็ต้องปรับตัวให้ต่างชาติเกิดความเชื่อมั่นโดยเคารพในกฎกติกาต่างๆเหล่านั้น เราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้กับการรวมกลุ่มของประชาคมต่างๆทั้งอาเซียนตะวันตกยุโรปและอื่นๆในปัจจุบันและอนาคต ดังนั้นเราต้องปรับตัวเราเองให้สอดคล้องกับกฎกติกาต่างๆเหล่านั้นด้วยความรวดเร็ว โดยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน อย่างจริงจังด้วยการแข่งขันอย่างเสรีเป็นธรรมมีคุณภาพมากกว่าปริมาณ ราคาสินค้าตกต่ำ เราก็จะไม่ได้รับความไว้วางใจจากคู่ค้า เราจะต้องรวมกลุ่มภาคเศรษฐกิจของเราทุกมิติให้เข้มแข็งพร้อมที่จะต่อสู้กับคู่แข่งขันของเราในโลกธุรกิจได้ ในการปฏิรูปของประเทศไทยในขั้นที่สองทั้งสิบเอ็ดเรื่องหรือมากกว่านั้นจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งภาคการเมืองข้าราชการเอกชนประชาสังคม ประชาชนทุกหมู่เหล่าและทุกสาขาอาชีพตราบใดที่ความเห็นแต่ละฝ่ายยังไม่มีการตกผลึกออกมาในระยะที่สองย่อมจะเป็นการยากที่นำไปสู่การปฏิรูปและนำไปสู่การปฏิบัติในระยะที่สามได้ ขณะนี้คสช.ได้เปิดโอกาสให้ทุกส่วน ได้มาแสดงความคิดเห็นในขั้นต้นในการปรองดองและการปฏิรูปของคสช.เพื่อให้ทราบแนวทางการปฏิบัติในขั้นต่อไป อีกทั้ง สมาชิกปฏิรูปนั้นก็จำเป็นจะต้องสมัครเข้ามานะครับแล้วก็หาข้อยุติให้ได้ในสภาปฏิรูปในระยะที่สอง ใครที่ยังไม่เตรียมการสมัครเข้ามาคงต้องรีบเตรียมการนะครับทั้ง บุคลากรข้อมูลที่จำเป็นไว้เมื่อเปิดการรับสมัครก็กรุณาสมัครเข้ามานะครับดีกว่าออกมาพูดในขณะนี้ อาจจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยมีแต่จะสร้างความแตกแยกให้กับสังคมต่อไป ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่า ท่านไม่ได้มีความต้องการหรือมีความจริงจังที่จะปฏิรูปประเทศ เรื่องของการปฏิรูปการบริหารจัดการน้ำและสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานนั้นยังคงดำเนินการต่อไปอย่างต่อเนื่องทั้งในเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งอย่างยั่งยืน การจัดสร้างรถไฟทางคู่ รถไฟฟ้าส่วนต่อขยายการจัดหาหัวรถจักรใหม่ รถเมล์ใหม่กำลังอยู่ในขั้นการทบทวนดำเนินการทั้งสิ้น จะเร่งรัดให้ได้ข้อยุติโดยเร็วเพื่อบางอย่างนั้นจะได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และระยะยาวในโอกาสต่อไปนะครับ ในเรื่องของการจัดระเบียบสังคมไทยขณะนี้ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องในทั้งในกรุงเทพมหานครปริมณฑลและจังหวัดต่างๆ ทั้งด้วยการจัดระเบียบรถจักรยานยนต์รับจ้างรถตู้ การค้าขายชายหาดและอื่นๆโดยจะพยายามให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุดกับประชาชนผู้ยากไร้ก็เห็นใจนะครับแต่มันก็มีความจำเป็นต้องมีการจัดระเบียบบ้าง ต้องเคารพกับกฎกติกาของบ้านเมืองที่ถูกปล่อยปละละเลยมาเป็นเวลานาน ทำให้ท่านถูกเรียกรับผลประโยชน์จากเจ้าหน้าที่ที่ไม่สุจริตมาโดยตลอดหากท่าน อ, อยู่ในระเบียบนะครับใครก็ไม่สามารถจะเรียกร้องอะไรจากท่านได้อันนี้ต้องขอความร่วมมือจากท่านอย่างจริงจัง ในเรื่องการดูแล ประชาชนในรูปแบบของรัฐสวัสดิการเช่นการรักษาพยาบาลสามสิบบาทยังคงดำเนินการอยู่นะครับในแผนงานงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็ยังมีอยู่และเราจะปรับปรุงให้ดีขึ้นทั้งปริมาณและคุณภาพในการรักษาพยาบาลเพราะฉะนั้นใครจะพูดอะไรก็แล้วแต่ก็อย่าไปฟังมากนักนะครับมันอาจจะทำให้เกิดความสับสนในเวลานี้เพราะยังไม่ได้ดำเนินการอะไรเลยที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องนี้มีความสำคัญเพราะว่า เรามองถึงคุณภาพชีวิตของประชาชนเป็นหลักนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องใช้งบประมาณเป็นจำนวนมากหากงบประมาณ นำมาถูกใช้ในเรื่องนี้มากเกินไปงบประมาณอื่นๆเช่นการลงทุนของรัฐก็จะเป็นปัญหาเราจะพยายามหาหนทางที่ดีที่สุดในเรื่องของรัฐสวัสดิการต่อไปครับ การใช้จ่ายงบประมาณในเรื่องประชานิยมโดยไม่จำเป็นวันนี้เรามีการทบทวนทั้งหมดนะครับ ขณะนี้ยังอยู่ในขั้นการเตรียมการการปรับปรุงด้านภาษีซึ่งยังไม่ได้ดำเนินการเป็นรูปธรรม รายได้ของรัฐไม่สามารถเก็บได้ตามที่ประมาณการไว้นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน การบริหารราชการส่วนกลางภูมิภาคและส่วนท้องถิ่นซึ่งปัจจุบันมีการกระจายอำนาจไปอยู่แล้วยังคงมีปัญหาในเรื่องของความเป็นเอกภาพบูรณาการ การบริหารจัดการที่เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ทำให้ขาดความต่อเนื่องในการพัฒนาและทั่วถึง คงต้องขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนโดยเฉพาะส่วนท้องถิ่นนะครับอบตอบจเทศบาลหรืออื่นนั้นให้ช่วยกันปรับตัวเสียสละ พัฒนาตนเองให้เกิดความเชื่อถือยอมรับจากประชาชนทุกพวกทุกฝ่ายในพื้นที่ให้เกิดความเป็นธรรมมากกว่าเห็นแก่ผู้พ้อง หรือเพื่อประโยชน์ทางการเมืองของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เมื่อท่านอาสาเข้ามาดูแลประชาชนท่านต้องทำให้ได้นะครับท่านต้องดูแลเสียงส่วนน้อยของท่านด้วย ด้านสังคมจิตวิทยาจะเห็นว่าปัญหาอาชญากรรมยาเสพติดสุราสังคมเสื่อมโทรมด้วยอบายมุขการพนัน การแตกความสามัคคี เห็นแก่ตัวไม่เสียสละไม่นึกถึงประโยชน์ส่วนรวม และก็การศึกษานะครับยังคงเป็นปัญหาสำคัญสำหรับคนไทย ประเทศไทยนั้นอาจจะเริ่ม ปัญหามาจากสังคมที่ครอบครัวขาดความอบอุ่นนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองต้องทำงานหนักหาเงินมาเลี้ยงดูแลคนในครอบครัวจนไม่มีเวลาที่จะดูแลลูก สื่อสิ่งพิมพ์วิทยุโทรทัศน์ที่ไม่มีคุณภาพก็ได้เข้ามาสอดแทรกในชีวิตของคนไทยเยาวชนไทยให้ลุ่มหลงมัวเมาในสิ่ง ที่เป็นอบายมุขต่างๆเหล่านั้นจนทำให้เกิดปัญหาในทุกมิติลึกซึ้งและมีผลกระทบในวงกว้าง ต่อสังคมไทยจนไม่มีระเบียบไม่มีวินัยและสร้างปัญหารัฐต้องใช้จ่ายงบประมาณเป็นจำนวนมาก